ลืมเอาชุดมาก็เลยมาหาชุดใส่แถวนี้ แถวพระสมุทรเจดีย์
นัดเที่ยงแม่มาเนี่ยเขาเก็บโต๊ะแล้วแม่
อันนี้เวลากระเทย อีนี่ใครอ่ะหน้าคุ้นมากเลยอ่ะ
แม่บังเกิดเกล้า
จมูกโด่งเวอร์ มาถึงปุ๊บ
ไปทำงาน
งานเลี้ยงเหรอคะ อันนี้คือฉันเพลเหรอคะ <laughs> อันนี้เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ อยู่กันมา สามสิบ กว่าปีแล้ว เพิ่งมาถ่ายพรีเวดดิ้ง สวยจังเลยค่ะ ผมนะคะ แต่หน้ายังไม่ได้เริ่ม ฉันอยากได้ชุดนี้ตัก แต่มันมีเจ้าของแล้วเหรอ
แม่มีจองแล้วแดนเซอร์ขาวดำชุดสามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชุดแดนเซอร์ของมึงเหรอ
พี่เกด
ชุดแดนเซอร์
ใส่ถุงผิดปะวะ
วันนี้สีส้ม รถคันนี้สีแดงฮะ
ป้ายกีฬาสีเนาะหนูจัดกีฬาสีด้วยขบวนพาเหรดด้วยแม่ค่ะ
จัดหมดทุกอย่าง
เอาหมดค่ะ
organize ก็จัด
เอาค่ะแม่เอามาไม่ทันเมื่อคืนหนูไปจัด
ดูสิคะ
organize มามีรูปโชว์
ฉันจะมาลองชุดแม่ก่อนเลย แต่ก่อนอื่นนั่นคืออะไรอ่ะ สองผัวเมียคีโอพัตตานะ <laughs> เยอะที่สุดและก็ร็อกที่สุดค่ะ เวลามาหานะคะแหวกเอาค่ะ อย่าไปบอกเจ้าของร้าน เลือกเองได้เลือกค่ะ บ่าใหญ่ตัวใหญ่ขนาดไหนก็มีนะคะ อีตักเครียดและรูดไม่ขึ้น สวยไหมคะ น้องตักขาชุดนี้ค่าเช่าอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทค่ะ
อีบ้า ชุดเนี้ยนะห้าร้อยประกันเท่าไหร่
แค่ สองร้อย
สองร้อยพอ
พอที่แม่ขี้เกียจคืน
คุณพระเช่าซ้ำซ้อนกันทำไงอ่ะ
โอ้ยชุดหนูเยอะ
อุ้ยตากชุดนี้ก็สวยอ่ะ ทั้งชุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยค่ะ
ห้าที่ไหนเขาปล่อยกันห้าร้อยคะ
มันถูกหรือแพง ที่นี่นะคะที่เดียว
มึงถูกเกินแฟนคลับฉันมาก็เท่าไหร่ห้าร้อยเยี่ยบวกเพิ่มนะ
เออ ห้าร้อยค่ะ
ใครชอบความอลังการชุดนี้เท่าไหร่คะ
ชุดนี้เป็นงานเจ้าสาวค่ะแม่หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน
จริงจริง
พันหนึ่ง
จริงๆมีเครื่องประดับเต็มยศกว่านี้นะพันบาท
แม่เจ้าสาวเนี่ยจะใส่ชุดนี้ก็ได้นะ ถ้าชอบความอลังการ
ได้ได้ได้
โทนสีนี้ก็มีโทนสีกับค่ะชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อยแม่
ห้าร้อย
ประกันสองร้อย
ประกันสองร้อย
ค่ะ
คุณพระเธอฉันชอบชุดนี้ฉันเอาชุดนี้ดีกว่า
กลัวแพงอะดิ
ไม่แพง
แพงปะเท่าไหร่
ห้าร้อยพอ
ทั้งชุดเนี่ยนะห้าร้อย
จ้า
คุณแม่ขาน้องแพมใส่ได้คุณแม่แม่ทั้งหลายก็ใส่ได้ครับเพราะMadamPamบ่าใหญ่อกสามศอกค่ะ ชุดนี้คือสวยมากน่ารัก so pretty so cute แม่แม่ใส่ก็ได้นี่ที่น้องแพมใส่นี่คือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ มีทุกไซส์เท่าไหร่อ่ะเธอ
สามร้อยค่ะแม่ประกันสองร้อย
เออนี่เปิดร้านนี่เอากำไรหรือเอาสังคมคะ
เอาความมันค่ะ
เอาความมัน
ค่ะ
ทำอย่างนี้บุญยิ่งถึงค่ะสีกากอฟจำไว้นะคะคราวหลังเปิดร้านทำบุญบ้างค่ะเธอฉันไปเจอเสื้อตัวนี้มาคือดีมากอะใส่สบายมากเลยแล้วก็โปร่งมากเฮ้ยคือดีฮะ
แม่ นี่มันเสื้อคลุมหน้า
ปักเลื่อมคือสวยเวอร์จึ้งปึ้งปึ้งเท่าไหร่อะตั๊ก
พันหนึ่งค่ะแม่
มึงจะเก็บราคานี้ตัดหน้าร้านอื่นไม่ได้
ไม่เป็นไร
เราอยู่ได้นะ
อยู่ได้
อยู่ได้นะคนอื่นอย่าว่ากันอย่า
อยู่ได้
อืมแล้วก็มาชุดเจ้าสาวอันนี้เท่าไหร่คะตั๊ก
ค่ะ หนึ่งพัน
พระสมุทรเจดีย์จะขายของราคาถูกไปถึงไหนแต่มึงต้องเลือกเอาเองค่ะ
แล้วแม่ไปรื้อมาจากไหนนะถามจริง
มึงเจ้าของร้านยังไม่รู้เลยว่าชุดนี้มันอยู่มาตรงไหนอุ้ยเจ้าสาวหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่มีเจ้าบ่าวค่ะ
ยังไม่มีเจ้าบ่าว
โน่นโน่น MadamPam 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 เอ้าไม่ใช่เหรอ
โอ้ยตายแล้วแฟดคิดว่าเบลนันทิตา
เอ้าไม่ใช่เหรอผิดคน
MadamPam หันมาสิ MadamPam สวัสดีค่ะ MadamPam กำลังแต่งหน้าเจ้าสาวอยู่ลองทั้งวันก็ลองไม่หมดมันเยอะอะไรขนาดนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะค่าเช่าเนี่ยเริ่มเริ่มอย่างเงี้ย
ชุดนี้แปดร้อยแม่เขาไม่กล้าใส่หนูก็เลยลดบอกว่าเออแปดร้อยมาใส่ให้ฉันเถอะที่
ไม่มีใครเช่า
นางฟ้าอ่าวไทยก็มา
รอเออมันเลิศนะ
จริงจริงจริง
โอ้ดีค่ะดีเด็กๆจำฉันได้ด้วย เอาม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 าใครจะถ่ายมาเลยค่ะ
อ้าวเดินเลย
อึ้งอยู่
ชุดนี้มาไงเนี่ยสวยจัง
เอ้าไม่รู้เรื่องด้วยชุดนี้สวย
สวย
อันนี้เพื่อนเจ้าสาวเหรอคะใส่ไปนี่เจ้าสาวเกลียดนะคือเยอะมากชุดอย่างนี้เท่าไหร่อะเธอ
ตรงเนี้ยห้าร้อยแม่
ห้าร้อยมาเลย
แต่เพื่อนนู้นตรงนู้นน่ะสามร้อยอันเนี้ยเจ้าสาวเพิ่งลงใหม่ป้ายยังไม่ได้แกะเลย
โอ้ย โอ้โหเพิ่งลงใหม่ลงมาจากเครื่องหรือลงมาจากไหนถามก่อน
ลงมาจากกระสอบ
อุ้ยชุดนี้สวยจังเลยอยากยัดจังเลยอยากไม่รู้จะยัดได้หรือเปล่าอ่ะถ้าฉันใส่อย่างนี้ไปงานแต่งนี่เจ้าสาวจะเกลียดปะ
ยัด ไม่ให้ร่วมงาน
อันนี้ชุดสีเทานี่คือสวยมากเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยเองค่ะแม่ค่ะ
เดี๋ยวสามร้อยแล้วไม่ <laughs> พกตังค์มาไม่ถึงพันก็เช่าได้แล้วนะคะ
ได้
อันนี้ถ้าเช่าเท่าไหร่คะ
สามร้อยพอแล้วแม่
สามร้อยพอเฮ้ยคือมันสวยอะป้ายราคายังไม่ได้เอาออกเลยยังไม่มีใครประเดิมใส่เลยเธอมาเร็วรู้สึกว่าสวยราศีเจ้าสาวจับอะสวยจังเลยอะชุดนี้อะชุดใหม่ยังไม่ได้แกะป้ายราคาออกเลยใช่ไหมหนูตั๊ก
ใช่ใช่ค่ะแม่
อันนี้เท่าไหร่อะ
สองพันพอแล้ว
สองพันพอ
ค่ะ
ชุดใหม่เปิดซิง
อืม
นี้เลยค่ะ หนูเอาชุดนี้เลยนะคะ
เอาชุดนี้เลย
เมื่อกี้เขาจองชุดไว้ก่อนแล้วแล้วเขาเห็นแม่ใส่อ่ะเขาจะเอาชุดนี้ใส่แข่งแม่
กะว่าจะใส่กลับบ้านไปเล่นกับแมว
ค่ะ เปลี่ยนเลยค่ะ เอาเอาอันนี้ต่อเลยนะคะ
โอเคชุดนี้ออกแล้วนะคะสองพัน
อย่าไปฉีกชุดเขานะเพราะเขาจะใช้ต่อนะแม่
โอเคไม่ฉีกก็ไม่ฉีกเดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าก่อนสงสารเจ้าสาวจังเลยอ่ะกลัวเจ้าสาวไม่สวยเลยใส่ชุดเดิมแกงเจ้าสาวไปก่อนให้เจ้าสาวเขาใส่แต่เครื่องเพชรกูไม่ถอดนะ
โอเค ก็
เจ้าสาวยึดชุดฉันไปแล้วผมเธอเป็นลอนเหรอของกูคลายหมดแล้ว
เอาจริง
<laughs> ไปเก็บของเจ้าสาวก็ไปงานได้แล้วค่ะนักแขกรอไม่ได้ซองค่ะไปค่ะเชิญ